ข้างบนตรงนี้ก็ได้เนี่ยสกรูยิงข้างบนตัวนี้มา อันนี้คือหัวน็อต
ตัวครอบ
ครับ อันนี้คือหัวตัวครอบ
เข้าใจครับ
ตัวนี้พี่ต้องยิงฝากตัวแปรตัวนี้แล้วก็
เนี่ยตัวแปรก็ยิงอย่างนี้
ครับ แล้วก็เราจะยิงฝากจันทัน
ยิงฝากจันทัน
ครับ
โอเคไหมช่าง
แล้วแต่ป๋าแล้ว
ป่าไม่ใช่ก็ออกความเห็นในฐานะช่างผมไม่ใช่ช่างผมไม่รู้โอเคจะได้เข้าใจทำให้ตรงกับที่เขาต้องการ
ครับ
มันตรงอยู่แล้วครับเขามาไงเขาก็สร้างเขาก็ดูออกอยู่แล้ว
ป่าหมายถึงว่าตรงตามแบบที่ต้องการไงเพราะว่าถ้าไม่ตกลงกันเดี๋ยวมันทำขาดขาดเกิน
ถ้าอย่างนั้นโอเคครับ ถ้าอย่างที่
เออ
ที่ว่า
ที่ผมว่ามันไม่มีครอบใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีไม่
ที่อย่าง
ไม่7 เมตร
ข้างๆยื่น1 เมตรใช่ไหมแล้วเผื่อไว้5 เซน
ก็เผื่อไว้5 เซน
5 เซนกันกระพือ
7 เมตร65ทั้งหมดเป็น14 เมตร65
ข้างละ5นะที่14 เมตร70ที่ก็ข้างละ5 5จากเผื่อมุงหลังคายื่นออกไปอีกข้างละ
14 เมตร70เนาะ
ครับผม
4 เมตรโอเคแล้วก็มีครอบใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาแบบไหนตามแบบไม่มีครอบนี่ไม่มีครอบ
ไม่มีครอบเลยอ๋อตัวนี้ตัวนี้ยื่นไม่มีครอบ
ครับ ครับยื่นพอดีเลย
แล้วข้างนะครับ ข้างก็มีครอบ
ไม่มีอ่ะมีข้างยื่นไปอย่างเดียว
ถามป่าดีว่าป่าจะเอาไหม
ครอบ
มีเอาครอบไหมครับ
ก็เอากันได้สีดำนะ
ครอบข้างนะครับ
ครอบข้างเอา
ครับ
เออ
เพราะว่าข้างหน้าเรายื่นออกไปแล้วไม่ต้องมีครอบ ถ้าไม่ยื่นอะถ้าไม่ยื่นจะใส่ครอบได้
มันยื่นเหรอมันยื่นเกินกว่า
ยื่น15 เซนนะครับ
ข้าง15 เซน
มันยื่นแบบอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องยื่นนะครับผมถ้าตามแบบมันก็ต้องยื่นอยู่แล้วนี่
เอ๊ะมันไม่ใช่ว่าปิดขอบมัน
เชิงชายก็อย่างนี้แหละก็ติดแบบ
ป่าเชิงชายแล้วก็ยังมียื่นออกมาอีกเหรอ
ไม่
มันยื่นจากเชิงชายอีกเหรอ
ต้องยื่นเลยครับไม่งั้นก็เปียกหมดเลยดิเชิงชายแล้วก็ต้องเปียก
เอ๊ะผมก็ดูบ้านรุ่นใหม่มันจะไม่ยื่นนะ
ถ้าเป็นแบบรุ่นใหม่จะไม่ยื่นจะติด
ปิดเลย
มีครอบมี
อันนั้นผมอยากได้แบบบ้านรุ่นใหม่
ครับ ถ้าไม่งั้นก็เอา18 เมตร15
8 เมตร30
ของเรา80ของเรา8 เมตรอ่ะพี่ไปเผื่อเอง
เอา 8 เมตร30ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่า
อันนี้คือเผื่อข้างละ15แล้ว
ครับครับ
โอเคครับ8 เมตร30เนาะ
ครับผม8 เมตร30 8นะ
ครับ แล้วตัวนี้ยื่นมาเท่าไหร่ครับ
ยื่นก็ประมาณ5 เซนนะครับผม
ไอหน้ากว้างของตึกเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
14 เมตร70
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ